สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่เอ ฉัตตริน เพียรธรรม กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น ซี ทัวร์ ผู้มีประสบการณ์ทำทัวร์ในเอเชียอาคเนย์เอเชียต่างประเทศ มากว่า สี่สิบ ปี ในส่วนตัวของพี่เอเนี่ย ทำทัวร์มากว่า สามสิบ ปี ประเด็นหนึ่งที่พี่เอเชี่ยวชาญคือผมได้พี่นวลจันทร์ คุณนวลจันทร์ เป็นแม่ของพี่เอ
ครับ
เล่าให้ฟังว่าพี่เอเนี่ยเป็นคนสนใจประวัติศาสตร์พม่ามาก แต่นี้ประวัติศาสตร์พม่าอันหนึ่งที่เราไม่รู้ คนไทยไม่รู้นะครับ แต่คนพม่าก็รู้ก็คือ สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยในประวัติศาสตร์พม่าเขียนว่ายังไงครับพี่เอ
อ๋อครับก็ ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของสงครามระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยในโดยเฉพาะในช่วงหลังจากเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะครับมันก็จะมีเรื่องราวค่อนข้างจะซับซ้อนมากใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าพงศาวดารแต่ละฝ่ายอ่ะเขาก็บันทึกไว้ไม่เหมือนกันนะฮะอย่างของเราอ่ะเราก็มีพงศาวดารของเราสมัยอยุธยา
ครับ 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 ครับ
สมัยรัตนโกสินทร์ที่เล่าถึงสมเด็จวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ ครับ
เยอะมากชนโดยเฉพาะอันที่สำคัญที่สุดคือ
ชนช้าง
ชนช้างยุทธหัตถีนะฮะ
ที่ธงช้างยุทธหัตถีสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างไทยกับพม่า
ในในยุคสมัยของพระนเรศวรนะ
ครับผม
คราวนี้ ถ้า เราไปอ่านทางหลักฐานหรือว่าพงศาวดารของทางฝั่งพม่าเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้อีกแบบหนึ่ง
เขาเขียนว่ายังไงพี่เอ
ไม่เหมือนกันนะอย่างเช่น เอาเรื่องการชนช้างการทำยุทธหัตถีเนี่ย พม่าไม่ยอมรับ พม่าบอกว่าไม่มีไม่ได้เกิดชนช้างขึ้น
ไม่ยอมรับ
นะฮะคือสิ่งที่เล่าของเขาเล่าเหมือนกันก็คือทางฝ่ายพม่ายกทัพมา
ครับ
จากหงสาวดีซึ่งตอนนั้นเป็นเมืองหลวงของพม่าใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มาจนกระทั่งเข้าไปสู่เขตแดนของอยุธยา
ครับ
ซึ่งของไทยเราเนี่ยเราบอกว่าพระนเรศวรยกทัพไปสกัดไว้อยู่ที่บริเวณดอนเจดีย์หรือว่าที่ สุพรรณบุรี
ครับ
นะหรือสุพรรณบุรีดอนดอนเจดีย์อยู่ที่ไหนนี่มีปัญหาอีก
ดอนเจดีจังหวัดกาญจนบุรีกับดอนเจดีกับจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็มี ก็มี
นี่คือข้อถกเถียงระหว่างบ้านเราเอง
บ้านเรายังเถียงกันเลยใช่ไหมว่าดอนเจดีย์อยู่ตรงไหน
อ่าในสมเด็จพระนเรศวรชนช้างกับพระมหาอุปราชที่ไหน
อ่า อ่า
ยังเถียงกัน
ใช่ แล้วพม่าบอกว่ามาจังหวัดไหนเลยไหมครับ
อ่า
อยู่อยู่ชานเมืองพระนครกรุงศรีอยุธยาแล้ว ไม่ได้อยู่ทางกาญจนบุรีและและสุพรรณบุรี
<laughs> เรื่อง ในประวัติศาสตร์พม่าพงศาวดารพม่าดันบันทึกไว้ว่า
มาจนถึงถึงกำแพงเมืองแล้วอ่า
กำแพงเมือง และแต่มีชนช้างไหม
อ่าเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าทั้งฝ่ายทั้งสองฝ่ายก็ยกทัพมา
อ่า
ทางฝ่ายของสยาม
อ่า
โยเดียก็พระนเรศวรก็ยกทัพออกมา
อ่า ครับ
พระมหาอุปราชอ่าก็ยกทัพไป
ครับ
แต่ว่าในระหว่างที่ยังไม่ทันจะชนช้าง
อ่า
นะอันแรกเขาก็บอกว่า ทางฝ่ายเขาเนี่ยกดว่า ช้าง ของ แม่ทัพอีกคนหนึ่งนะฮะ พระเจ้าแปรอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่า ครับ
เกิดตกมัน
ครับ
นะฮะ แทง ช้างของพระมหาอุปราช
อ่า
จนแตกตื่นวิ่งตะลุยตะลุยออกมา
อ่า ครับ
จนกระทั่งมาใกล้กับพระนเรศวรใกล้กับกองทัพของสยาม
ครับ
คือประมาณว่าทางพม่าเองก็เหมือนกับว่า เกิดความวุ่นวายโกลาหลขึ้น
วุ่นวายคุมคุมช้างตัวเองไม่ได้
คุมช้างตัวเองไม่ได้นะฮะ
ครับ
แล้วในระหว่างนั้นก็มีความวุ่นวายกันอยู่เนี่ยนะครับก็มีเสียงปืนดังมาจากทางฝั่งไทยทางฝั่งสยามแล้วพระมหาอุปราชเนี่ย ก็ถูกยิง นะฮะสิ้นพระชนที่คอช้าง
โอเค อันนี้คือประวัติศาสตร์ของพม่า
ใช่
ไม่ได้ชนช้างไม่ถูกพระพระพระแสกพระพระคองอ้าว
ไม่ อ่าไม่ได้ถูกงั้นเลยเขาบอกอย่างนั้นเลยอ่าฮะ
ไม่ถูกนั้นเลย
ซึ่งพอเสร็จแล้วในขณะนั้นหน้าสิวหน้าขวานเขาบอกว่าทางฝ่ายอยุธยาเองพระนเรศวรเองก็ ยกทัพเข้ามานะฮะเอาเอาแถช้างเข้ามา
ครับ
ปรากฏว่าทางฝ่ายที่เป็นพวกแม่ทัพนายกองเนี่ยต้องช่วยกันรับมือไว้แล้วค่อยกันพระศพของพระมหาอุปราชให้ถอยออกมา ก็คือเขาบอกว่าพระมหาอุปราชไม่ได้ชนช้างหรือไม่ได้สู้กับพระนเรศวรเลยแม้แต่นิดเดียว โดนยิงตายก่อน
พระเอกโดนยิงตายตัวไอตัวเออจบเลยเหตุการณ์จบแค่นั้น
จบเลย อ่าจากนั้นก็คือตัดสินใจว่างั้นงั้นกลับดีกว่าเพราะว่าแม่ทัพแม่ทัพใหญ่ตายแล้ว
อ่า
อืม
อ่ะเขาเอาศพไปทำที่ไหนอ่ะพี่พี่
อ่าเขาก็บอกว่าต้องอัญเชิญพระศพพระศพนะครับก็เอากลับไปที่หงสาวดี
หงสาวดี
ครับ
อันนี้คือประวัติศาสตร์พม่า
นี่ประวัติศาสตร์พม่า
มาถึงโอเค หนังเรื่องสมเด็จพระนเรศวร พม่าดูแล้วรู้สึกยังไงจากเพื่อนพี่เอที่อยู่พม่า
อ๋อ เขาก็บอกว่าหลายๆส่วนก็มันก็ไม่ได้ตรงกันกับที่เขาที่เขา บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของของพม่านะครับ
ครับ ครับ
อันแรกก็อย่างเช่นเขาก็เชื่อว่า อะไรคือพระเรื่องพระนเรศวรถูกนำ
ชนช้างเนี่ย
ถูกนำตัวไปไปไปไว้เป็นตัวประกันอยู่ที่หงสาวดีเนี่ยโอเคก็คงมีมีเหมือนกัน
มี อ่ะมีเหมือนกันอันนี้ที่เหมือนกัน
นะครับมีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี
อ่า
ซึ่งซึ่งจริงๆจะว่าจะว่าของไทยเราก็ไม่ได้บอกว่าเขาเลี้ยงดูไม่ดีนะ
มี อ่าเรียกพอกันเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงดูเป็นลูกกษัตริย์และลูกเฉลยที่ดี
เราก็เราก็บอกอ่าก็ อ่า อ่า ใช่อ่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็เป็นทางฝ่ายพม่าเนี่ยให้พระนเรศวรเนี่ยกลับมา กลับมาไม่ได้หนีไม่ได้หนีกลับมา
ไม่ได้หนี พพม่าบันทึกอย่างนั้น
อ่าพม่าบอกว่าเขาให้เขาให้กลับมาเอง
ฉากตีไก่มีไหม
ตีไก่ไม่มีครับ
ที่พ
ตีไก่ไม่มี
<laughs> ฉากตีไก่เอาเมืองในพม่าไม่มีประวัติศาสตร์
ไม่มีครับจริงๆเราต้องต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า ประวัติศาสตร์พระนเรศวรอ่ะแรกในหนังเนี่ยนะครับความจริงอ่าท่านผู้สร้างนะครับท่านมุ้ยท่านก็บอกไว้ชัดเจนว่าชื่อตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า ไม่ใช่ประวัติศาสตร์
ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ท่านก็บอกว่าท่านเอา
ครับ
มาจากทั้งตำนานมาจากทั้งหลายๆหลายๆอันที่หยิบจับมารวมกัน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็เคยพูดไว้หรือว่าท่านอาจารย์สุเนศเองก็เคยพูดว่าอันเนี้ยอย่าไปยึดถือว่ามันเป็นตำราเป็นประวัติศาสตร์นะฮะมันทำเพื่อให้เป็นหนังภาพยนตร์ที่ดูสนุก
เป็นประวัติอ่าเป็นตำรา ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าจริงๆอ่ะความเชื่อเรื่องเกี่ยวอย่างเช่นการชนไก่อย่างเงี้ยนะครับเราก็เชื่อกันมาเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วในเรื่องเรื่องชนไก่ใช่ไหมฮะ
อ่า ว่าตีไก่
ว่าตีไก่กันนะฮะพนันเอาบ้านเอาเมือง
ต้องตีไก่กันแน่นอนอ่าอ่า
ก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าจริงๆเนี่ยถ้าเราดูจริงๆเนี่ยนะครับจะเห็นว่า
ครับผม
ประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่เกิดขึ้นใน พงศาวดารที่เขียนในสมัยอยุธยาเองเนี่ย
ครับ
จะไม่มีเรื่องตีไก่ แต่เพิ่งเรื่องตีไก่เพิ่งจะมาใส่ในช่วงประมาณตอนรัตนโกสินทร์
อ่ะ เพิ่มไป
เพิ่มเข้ามานะครับเพื่อให้เป็นกฤษฎาภินิหารเป็นพระบุญญาธิการของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช น่าจะเป็นเช่นนั้น
โอเค
นะครับแต่ว่าโอเคผมเคยผมเลยเคยเคยถามอาจารย์สุเนศนะครับว่าว่าแล้วเรื่องตีไก่เนี่ยแล้ว
อ่า
ยังไงถึงใส่ไปในในนั่นด้วยถ้าเกิดว่าเราก็ไม่มั่นใจในแง่ของนักประวัติศาสตร์ว่าเราก็ไม่มั่นใจว่ามีจริงหรือไม่จริง
ครับ
คำตอบง่ายมากเลยครับก็คือ คนดูอยากดู <laughs> ถ้าไม่มีคนดูจะรู้สึกว่าไม่มีได้ยังไง
<laughs> ไม่มี อ๋อถ้าไม่มีฉากตีไก่
<laughs> มันคงขาดอะไรไปสักอย่างนึงสำหรับเรื่องสมเด็จพระนเรศวรนะฮะ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆอะไรหลายๆอย่างที่เรารับทราบกันในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการชำระหรือว่าการเขียนพงศาวดารหลายครั้งหลายหน
อ่า ครับ
อยุธยามาเพิ่มสมัย รัตนโกสินทร์ตอนรัชกาลที่หนึ่งมาเพิ่มตอนสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้า
ครับ ครับ
นะครับไม่ยังไม่นับพวกที่เป็นเรื่องเล่าในพื้นถิ่น
พื้นบ้านพื้นถิ่นอีก
อืม
อ่า บ้านเราเนี่ยนับถือเชิดชูสมเด็จพระนเรศวร
อืม
ในยุคเดียวกันพม่าเนี่ยเชิดชูใคร
บุเรงนอง
<laughs> เดี๋ยวก่อนบุเรงนอง คู่ปรับหรือไงหรือเป็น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 รุ่นพ่อ
รุ่นพ่อจริงๆบุเรงนองเป็นบุคคลที่เป็น generation รุ่นรุ่นพ่อของพระนเรศวรนะ
รุ่นพ่อ ครับ
นะฮะก็คือคนพม่าเนี่ยนะครับ
ครับอ่า
เขาจะมีมหาราชองค์สำคัญของเขาอยู่สามพระองค์ด้วยกัน
ครับ
องค์แรกคือพระเจ้าอนรธามังช่อในสมัยพุกาม
อ่าผู้กาม
นะครับองค์ที่สองก็คือพระเจ้าบุเรงนอง
ครับ
นะครับในสมัย สมัยหงสาวดี
ครับ
พม่ายุคกลางนะฮะแล้วก็องค์สุดท้ายคือพระเจ้าอลองพญา
ครับ อลองพญา
นะฮะ ซึ่งพระเจ้าอลองพญาเนี่ยเป็นองค์เดียวกันกับที่ยกทัพปฏิกรุงศรีอยุธยาแต่ตีไม่ได้ที่ฝ่ายไทยบอกว่าปืนใหญ่ระเบิดแล้วท่านก็สิ้นพระชนม์ซะก่อน
อ่า อ่า ครับ
นะแต่องค์นั้นเนี่ยทางพม่าให้ให้ให้ความสำคัญมาก
ครับ
นะฮะนับถือมาก
โอเค
ในในขณะที่องค์ที่ตีกรุงศรีอยุธยาได้คือพระเจ้ามังระเนี่ยหรือพม่าเรียกว่าพระเจ้าเซงพยูเชงเนี่ย ก็ไม่ได้ถูกยกย่องหรืออะไรมากนัก
เอ้าทำไม
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มังระเนี่ยนะพระเจ้ามังระเนี่ยมาตีพม่า
ครับ พระเจ้ามังระ มาตีมาตีอยุธยาแตก
มาตีมาตีอยุธยาแต่กลับไม่ได้การยอมรับเป็นเป็น
อ่า ไม่ไม่ได้รับการเชิดชูมากนักเมื่อเทียบกับพระเจ้าอลองพญาซึ่งเป็นพ่อท่าน
อ่า
นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าพระเจ้าอลองพญาเนี่ย ท่านอารมณ์ประมาณคล้ายๆกับพระเจ้าตากของเมืองไทยมั้ง
ครับ
คือท่านกอบกู้ กรุงอังวะหรือกรุงพม่าได้
อ่า ครับ
นะฮะคือก่อนหน้านั้นเนี่ยราชวงศ์พม่าซึ่งปกครองมีเมืองเมืองหลวงอยู่ที่อังวะเนี่ยถูกพวกมอญ
อ่า
กษัตริย์มอญนะฮะฟื้นฟูขึ้นมาแล้วยกทัพไป ตีกรุงอังวะ
พี่เอในระหว่างที่พม่ารบกับไทยเนี่ยไทยรบพม่าเนี่ย
อ่า
ในพม่าเองก็มีศึกเหมือนกัน
มีครับ
มีศึกเหมือนกับบ้านเราเนี่ยมีศึกกับเชียงใหม่มีศึกกับกำแพงเพชรมีศึกกับเหมือนกันเป๊ะ
ใช่ ใช่เพราะพม่าเองเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้เนี่ยขึ้นอยู่กับ บารมีของผู้นำของกษัตริย์
ครับ
นะถ้ากษัตริย์ไม่ได้เก่งจริงไม่ได้มียิ่งใหญ่จริงๆมีบารมีจริงเนี่ยแต่ละหัวเมืองไม่นับว่าไม่นับพวกที่เป็นไทยใหญ่เป็นมอญเป็นชาวชาติต่างๆนี่ไหมฮะเป็นที่เป็นแคว้นต่างๆขนาดชาวพม่าด้วยกันเอง
ครับ
อังวะ กับตองอูกับอะไรพวกนี้เขาก็ยังเขาก็ยังไม่ไม่เข้ากันเองเลย
ไม่เข้ากัน ครับ
นะฮะ
อ่าที่เราคิดว่าพม่ามายกทัพตีเมืองไทยเนี่ย ไม่ใช่ตีทั้งประเทศนะ
อืม
ไม่ใช่ทาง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 เหนือของพม่านี้ไม่ได้มาตีไทย
อืม
มาตีจะไปเพราะ หงสาวดี
แต่ส่วนมากก็คือคนที่จะยกทัพตีไทยได้เนี่ยก็คือเขาต้องปราบหัวเมือง
อ่า
ในดินแดนอาณาเขตของเขารวบรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้แล้วเพราะว่าเขาจะต้องเกณฑ์ไพร่พลจากเมืองเหล่านั้นเพื่อยกทัพมาระยะทางที่ต้องเดินทางไกลๆมา
ครับ พี่เอบ้านเราเนี่ยเวลาชายดงชายแดนเนี่ยเราจะสร้างสมเด็จพระนเรศวร
อ่า
ที่นู่นเขาสร้างอะไร
สร้างพระเจ้าบุเรงนองเหมือนกัน
<laughs> ฝั่งฝั่งพม่าฝั่งนู้นเขาสร้างพระเจ้าบุเรงนอง
ใช่
ไว้ตามแดนต่างๆเหมือนกันเอาไว้ข่มกันเนาะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่า คนที่เขาจุดประเด็นไอการที่ไปจุดประเด็นให้เขาสร้างพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยอันหนึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากฝั่งไทยนะครับ
อ่า
เพราะว่าฝั่งไทยเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นไปสร้างสมเด็จพระนเรศวร
<laughs> ไว้ชายแดนพม่า
ไปยืนตามชายแดน
ครับ
หัวเมืองชายแดนแล้วหันไปทางพม่า
อ่า
ทั้งหลาย
ครับ
ซึ่งตอนแรกๆเนี่ย ตอนสมัยผมไปพม่าแรกๆเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจ
ไม่มี อ่าไม่มี
เขาก็ไม่เข้าใจเขาก็ถามเหมือนกันว่านี่รูปใครเนี่ยรูปสมเด็จพระนเรศวร
อ่า
อ้าวแล้วทำไมมาตรงนี้ล่ะ
อ่า
บอกเอามายืนคอยเฝ้าไว้หันหน้าไปทางพม่า
<laughs> ครับ
<laughs> จากนั้นมา ก็คงเรื่องคงไปถึงหูทางรัฐบาลถึงมีการสร้างพระเจ้าบุเรงนองมาไว้ตามหัวเมืองชายแดนบ้าง
อ่า ไม่ถึงว่าถ้าเราเข้าไปพม่าในหลังจากพ้นจากอ่า ช่องผ่านแดน
อ่า
เราจะเจอบุเรงนอง
หลายๆเมืองอ่าหลายๆเมืองไม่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 ทุกเมืองนะครับอย่างอย่างเช่นทางแม่สายแกข้ามไปทางฝั่งฝั่งท่าขี้เหล็กอะไรเงี้ยก็มีนะฮะหรือทางระนองอ่าข้ามไปทางเกาะสองอะไรเงี้ย
หลายๆเมืองเลยเหรอ ไม่ทุกเมือง ครับ ก็มี ก็มีบุเรงนอง
ก็มีก็มีมีบุเรงนองเหมือนกัน
อนุสาวรีย์บุเรงนองในพม่าอยู่ตรงไหน
ของอันที่สำคัญที่สุดเขาจริงๆอยู่หน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ครับ
อันที่ถือว่าน่าจะเป็นต้นฉบับและเห็นเห็นมีมาก่อนคือก็ทำรูปสามกษัตริย์ที่เป็นมหาราชสำคัญสามองค์ไว้อยู่หน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ครับ
อ่า
พี่เอเคยเข้าไปไหมพิพิธภัณฑ์นี้
เคยครับเคย
มีที่นั่นเขาเขาอลังการไหม
อ่า อลังการไหมมีของให้ชมอยู่เยอะเหมือนกันเป็นของที่สำคัญอย่างเช่นโดยเฉพาะสีหาสนบัลลังก์ที่เป็นบัลลังก์ของกษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่ายังอยู่ที่นั่น
ยังอยู่ที่นั่น
ครับ
อ้าวคนพม่าดูหนังสมเด็จพระนเรศวรในลักษณะไหน
ก็คงดูแล้วก็คงไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เราจะว่าไปจริงๆ
เขาดูเพื่อความบันเทิงเขาเขาคิดว่าเป็นหนังคือหนัง
<laughs> เอ่อ นะก็ใช่แต่ก็ยังมีบางคนละครับที่เขาก็ดูเขารู้สึกว่าทำไมคนไทยชอบ ให้ให้เขาเป็นผู้ร้าย อะไรอย่างนั้นน่ะทำไมต้องทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสงครามคือทางพม่าเองอ่ะจะว่าไปจริงๆไอ้ไอ้ไอ้ที่จะยุกลุกขึ้นมาทำหนังอิงประวัติศาสตร์ที่มี รบกันระหว่างสองชาติเนี่ยน้อยมากครับน้อยน้อยมาก
คือคือน้อยมากเลย
น้อยมาก แทบไม่เห็นเลยอ่ะ
แทบไม่เห็นหนังภาพยนตร์หรือละครในพม่าที่ที่ทำรับ
ฮะ ที่ทำเป็นอิงประวัติศาสตร์แล้วประมาณว่าต้องไปรบทัพจับศึกกับบ้านเมืองอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าทำเป็นเรื่องจักรจักรวงวงอะไรเงี้ยเคยเห็นนะ
กับไทยอ่า มี
ก็เป็นเรื่องนิทานพื้นบ้านอะไรมาทำแค่บ้านเราแค่ช่องเจ็ดอะไรเงี้ยนะฮะอ่าแต่ที่จะเป็นแบบเรื่องบุเรงนองทำนู่นทำนี่หรือพระเจ้าอลองพญาอะไรเงี้ยแทบ
ครับ
อาจจะมีก็ได้นะแต่ผมไม่เคยเห็นนะเท่าที่ผมรู้ไม่เคยเห็นนะฮะถ้าเทียบกับไทยแล้วไทยทำเยอะมาก
ครับ
แล้วถ้ามาพอทำมาปุ๊บ ตรงไหนหนังที่ขายให้คนไทยดูได้มากที่สุดคือตอนที่ ไทยรบกับพม่า
<laughs> คือคือถ้าเป็นหนังสงครามระหว่างเมืองเนี่ยไทยรบพม่าหน้าขายได้ตลอด
ใช่ไหม ผมก็ผมยังไม่ค่อยเห็นนานๆถึงจะมีไทยรบกับเวียดนามหรือว่าไทยรบกับเขมรสักทีนะ นานมากถึงจะมี
อ๋อคนไทยรู้จัก
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมไทยพม่าตลอด
พี่เอ ก่อนจะจบคลิปนี้เนี่ยตอนพม่ามา เราเสียกรุงศรีกับอยุธยาครั้งที่สองเนี่ย
ครับ
ประวัติศาสตร์หนึ่งเราจะทำลึกว่า พม่าเนี่ยลอก พระ
อืม
ลอกทองคำเผาทองคำจากพระองค์ใหญ่ๆไปสร้างเจดีย์ชเวดากอง
อืม
จริงหรือเปล่า
เอ่อ ตามความเชื่อของผมตามความคิดของผมคิดว่าไม่จริงนะครับ
ครับ
อันแรกก็คือ เจดีย์ชเวดากองมีหลักฐานของการหุ้มด้วยทองคำมาก่อน
ครับ
ก่อน ตั้งแต่สมัยอาณาจักรมอญคือก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งซะอีกมันมีหลักฐานการหุ้มหุ้มทองแล้วว่ากษัตริย์ของมอญที่ปกครองเมืองหงสาวดีอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ขึ้นไปไหว้เจดีย์ชเวดากองแล้วก็ถวายทองคำน้ำหนักสี่สี่เท่าของพระองค์เองบ้างเท่าหนึ่งของพระองค์เองบ้างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ให้หุ้มตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว
สมัยนู้นแล้วก็
นะเพราะนั้นมีคติเรื่องการหุ้มทองมานานแล้ว นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าไอ้เรื่องการริบทรัพย์จับเฉลยแน่นอนมันเป็น ปกติธรรมเนียมสงครามสมัยโบราณ
คลิปถัดไปเนี่ยเราจะไปดู
อืม
เฉลยที่ยังหลงเหลืออยู่ในพม่า
ครับอ๋อ
เฉลยคนไทย ที่อะไรนะโยเดีย
โยเดียชาวโยเดีย
ชาวโยเดียคือชาวคนไทย
ครับคือคนไทยที่อยู่ในพม่า
อ่าพี่เอประวัติศาสตร์ที่ไม่ตรงกันเนี่ยพี่อยากให้ข้อคิดยังไงสำหรับคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์
จริงๆแล้วนะครับ เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมันต้องดู ระยะเวลานั้นบริบทของตอนนั้นด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะครับหรือมันธรรมเนียมประเพณีอย่างเช่นการสงครามมันต้องมีการยึดทรัพย์ริบทรัพย์จับเฉลย
อ่า
เราไปตีเมืองอื่นเราก็ทำกับเขาเช่นนั้นเช่นเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับและเอามาเนี่ยคือสงครามในสมัยโบราณเราต้องการประชากร
ไม่ต้องการพื้นที่
เข้ามา ไม่เอาพื้นที่มีเยอะแยะไม่รู้จะทำทำไร่ไถนาอะไรกันหมดมีแต่ป่าเต็มไปหมด
สงสงครามแต่ก่อนนู้นเอาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
เอาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
องค์เดียว
เอาเอาพอที่หิ้วได้อะพูดตรงๆ
<laughs> พอที่ได้พอที่ได้
เอาพอที่แบกไปได้เอาใส่เกวียนไปได้
ครับ
นะฮะคือเอาไปเอาไปนี่ก็เอาไป ถวายให้วัด
เอาไปบูชา
ใช่ไม่ได้เอาไปเผาลอกทอง นะคืออ่า
<laughs> คนเนี่ยเอาไปเอาไปเอาไปเป็นประชากรของประเทศตัวเอง
ใช่ไม่ได้เอาไปเฆี่ยนตีแบบ
มาเอา เขาเอาคนเนี่ยไปเป็นประชากรของประเทศเขา
ใช่
แล้วก็แบ่งที่แบ่งนาแบ่งอะไรให้ดูแลประเทศเขา
ใช่ ใช่เพราะว่าไร่นามีเหลือเฟือ
ครับ
นะฮะอยากให้คนหาคนมาทำนา
ครับ
ทำมาจะได้แบบมีผลผลิตออกมา
ครับ
แบ่งกันกินแบ่งกันใช้เก็บภาษีบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
เพราะว่ากันไปนะมีช่างฝีมือ
ครับ
ช่างละครช่างแกะสลักช่างอะไรก็แล้วแต่เอาไปเพื่อที่จะไป สร้างสรรค์ไปสร้างวัดสร้างเจดีย์สร้างอะไรใช่
สร้างสร้างประเทศเขา
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยอย่างเฉลยพวกนี้นะฮะ
ครับ
บางคนเนี่ยไปแล้วเนี่ยนะฮะเขาอาจจะ happy มากกว่า
อยู่เมือง
คือมันมันเคยมีบันทึกของฝรั่งตอนเข้ามาตอนช่วงต้นรัตนโกสินทร์
ครับ
เขาเปรียบเทียบกัน ร้อยตรีฮัน เบอร์นี่นะฮะ
ครับ
เป็นเป็นทูตอังกฤษเข้ามาเข้าไปทั้งพม่า
ครับ ครับ
และอยู่ทั้งที่กรุงเทพ
ครับ
เขาก็ไปพบเฉลยไทยที่อยู่ที่ทางฝั่งพม่าแล้วก็เฉลยพม่าที่อยู่ฝั่งไทย
ครับ อ่า
เขาบอกไอ้สองพวกนี้มันไม่มันไม่อยากกลับไปประเทศตัวเองหรอก
มัน happy ทั้งคู่
ใช่
มันอยากเป็นเฉลย
เพราะว่ามันอยู่เฉลยที่เนี่ยมันได้สิทธิพิเศษในการตั้งรกราก
อ่า
ทำกินได้ตามอิสระ
อ่า
แต่ถ้าไปอยู่บ้านตัวเองเนี่ยจะต้องทำแล้วจะต้องไป เขาเรียกอะไรไป ไปใช้แรง
ครับ
คือต้องไปเข้าเข้าที่จะต้องเข้าเข้าเข้ากะ
เข้ารัฐเข้ารัฐ
ที่ต้องไปรับใช้มูลนาย
ของอ่า
อาจจะครึ่งปีหกสิบสองเดือนต้องไปสักหกเดือนเลยอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ซึ่งมันลำบากกว่าเยอะเพราะฉะนั้นไม่กลับทั้งคู่
ไม่กลับทั้งคู่ไทยก็เฉลยไทยไปเพราะว่า
เฉลยไทย ก็อยู่ได้ดีแล้วไม่ไป
อย่า
ไม่กลับมาแล้ว
อย่าคิดว่าการเป็นเฉลยในอดีตอย่าเราอย่าทุกข์แทนเขาว่า
เออ
ว่าเฉลยในอดีตเนี่ยจะไร้ความสุข
ครับ ใช่คืออ่าถ้าคือหนังมันก็ต้องทำให้มันดูดราม่านะ
นะ อ่าหนังต้องทำให้ดูหน้ามาว่าเฉลยเนี่ยอยู่ลำบาก
<laughs> ดราม่า อ่าแต่ว่าถามว่าพม่าเข้ามาเผากรุงศรีอยุธยาไหมเข้ามาอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ
ก็คงมีมีผมเชื่อว่ามีเพราะก็มีหลักฐานของไอ้ไฟที่ไหม้มีเขม่าเถ้าถ่านอะไรอย่างนี้มีอยู่บ้างพอสมควรเหมือนกันแต่ไม่ใช่ว่าจุดลุกลุกโชติช่วงกันทั้งเมือง
มี ครับ ครับ ครับ
เอ่อเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ดับไม่ใช่
คือ อันนั้นคือตำนานเนี่ยอันนั้นคือละคร
อันนั้นอันนั้นละคร
ละคร
นะฮะคือเข้าไปแน่นอนเข้าไปมันต้องเผากำแพง
ครับ
อ่าเพื่อที่จะบุกเข้าไปพอเข้าไปแล้วแน่นอนไอ้ตามสถานที่สำคัญอ่าเช่นตัววังเนี่ยปราสาทสามหลังเนี่ยพม่าก็บอกว่าเขาเผา
อ่า อ่า อ่าในประวัติศาสตร์มี
อ่ามีมีมีบอกว่าเผาตัวพระราชวังพระที่นั่งทั้งสามหลังเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นความยิ่งใหญ่
เผา ครับ ครับ มั่งคั่ง อ่า
ของกษัตริย์เมืองนี้ความเป็นเอกเอกราชของกษัตริย์เมืองนี้เพราะฉะนั้นต้องทำลายว่ากษัตริย์เมืองนี้ถูกทำลายแล้ว
ครับ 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 เดี๋ยวก่อนพม่าอ่ากูเราเสียกรุงให้พม่าครั้งที่สองเนี่ย
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่พม่าขนไป
ก็เท่าที่ถ้าถ้าพอจะมีบ้างแน่นอนถ้าเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับองค์ที่ก็ห่อไปได้นะฮะ
มี มีมีมีแสดงอยู่ใช่ไหม
มันก็คงจะมีไปแหละแต่ว่า
อ่า
แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยผมไปดูที่ที่บ้านที่ที่ฝั่งเขานะ
นะครับ
ก็ไม่ได้เห็นอะไรเยอะไม่ได้เห็นพระพุทธรูป ของศิลปะ
ศิลปะไทย
ไทยไปตั้งเป็นองค์องค์ใหญ่ๆเจ็ดแปดองค์สิบองค์ไม่มีเลย
ไม่มี อ่า
ไม่มีเลยถ้าเจอจะเจออยู่บ้างนะครับส่วนมากจะไปเจอสิ่งที่อาจจะเป็นเชลยชาวไทยชาวโยเดียเขาไปสร้างพระ
อ๋อพี่
ในยุคหลังมา
เรา ไอ้นี่ไงเราเออุปของที่เราขโมยมาจากเขมรอตีมาจากเขมรไง
อ่าอันนั้นก็มีใช่ไหมอันนั้นอันนั้นเป็นเห็นเห็นเป็นรูปธรรมที่สุด
อ่า
อ่า
ก็คืออันอัน
เป็นรูปหล่อสำริดนะ
รูปหล่อสำริด ที่เราที่อยุธยา
ที่อยุธยาไปเอามาจากเขมร
เขมร ครับรูปหล่อสำริดที่เราเอามาจากเขมร
อ่า
พม่าตีเราปุ๊บ
ก็ก็ขนไปไว้พม่าด้วย
เดี๋ยวนี้กลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์แล้วใช่ไหม
ก็ใช่ครับเป็นคนเป็นของศักดิ์สิทธิ์
รูป เป็นของศักดิ์สิทธิ์รูปตรงไหนหายตรงนั้น
อ่ารูปตรงท้อง ปวดท้องรูปท้องปวดเข่ารูปเข่า นะ
ปวดท้องรูปท้องปวดเข่ารูปเข่ารูปปั้นสำริด
อ่า
ไอ้รูปหล่อสำริดที่เรามาจากเขมร
รูปหล่อสำริด ใช่
พอไปอยู่มาอยู่เมืองเมืองไทยเนี่ยไม่ไม่มีคุณค่าไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์วางไว้เป็นเครื่องประดับ
เป็นเครื่องประดับอยู่รอบๆวัด
อ่า
วัดมหาธาตุและวัดสำคัญในในกรุงศรีอยุธยา
พอย้ายไปอยู่พม่า
ครับ
กลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับเขากราบไหว้ <laughs> เขาไม่เขาเขากราบไหว้เขาไม่ได้ทำลายอะไรนะครับเขาไป
ถ้าไม่ได้ทำลาย
ถ้าอยู่บ้านเรานี่ก็ อาจจะวางอยู่งั้นไม่เห็นคุณค่า
<laughs>
ครับประวัติศาสตร์ สมเด็จพระนเรศวรในพม่าแค่นี้ครับสวัสดีครับ